สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ ยังอยู่กับรถอัดฟางล้อแทรคหรือว่ารถอัดฟางตีนตะขาบนะครับพี่น้อง โอ้วันนี้ลมเย็นลมสบายมากเลยครับ ลมแรงซะด้วยนะพี่น้องนะ กลับมาแล้วครับ ทีมงานผู้ใหญ่เล็กฟางอัด เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมครับผม หลังจากกลับไปเลือกตั้ง ตอนนี้ก็ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ มาลุยงานฟางอัดอัดฟางกันต่อนะพี่น้องนะ อยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คนมากี่ก้อนครับเนี่ย คนมากี่ก้อนเนี่ย ยังไม่ได้นับอ่ะ โอ้ได้หลายก้อนเนี่ยนี่ น่าจะประมาณ สามสี่สิบก้อนได้อยู่มั้งเนี่ย โอ้ อันนั้นด้วยเหรอ ใช่ไหมครับ อันนั้นด้วยเปล่า ตรงนั้นน่ะ อ๋อ แต่คนละเจ้ากันครับ ใช้เครื่องอัดเป็น จอห์นเดียร์นะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ อ้าวผู้หญิงขับซะด้วย ไปแล้วลูกพี่ แจ๋ว โอ้แบบนี้นี่สบายเลยครับ วันนี้อยู่กันสองคนครับพี่น้อง ก็ได้ข่าวว่าเอามาอีกคันนะครับอีกคันก็ไปลงอยู่บ้านประดู เดี๋ยวว่างๆจะตามไปดูนะครับอีกคัน เรียบร้อยครับผม นี่นะจะเป็นข้าวครับตรงนี้ พอดูได้ไหมครับเนี่ย พอดูได้เปล่า อันนี้มันจะมีหญ้ามาด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ที่ที่ได้ก็ได้อย่างนี้เดียว ต้องเอาไปร่อนอีกไหมครับ อ๋อต้องเอาไปร่อนอีกรอบหนึ่ง อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง แต่ก็จะมีเม็ดข้าวพวกเม็ดหญ้ามาด้วยนะ ถ้าอยากให้สวยก็เอาไปร่อน เอ่อไปเป่าออกอีกรอบครับ ย้ายแล้วเหรอ ตัดต่อ ไปอัดต่อบอก ไปด้วย ไป ผู้หญิงขับซะด้วยพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเนี่ย เจ โอ แปด ซี ครับหรือว่า เจ วัน ใช่ไหม นี่ครับแจ๋วเลยพี่น้อง แล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มครับ ปั๊มก็จะมีอยู่สามตัวนะ นี่ครับเป็นปั๊มตัวเดินสองตัวแล้วก็ปั๊มปั่นหน้าปรับชุดเครื่องอัดฟางอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นสามตัวนะครับพี่น้อง โอ้คณะสูงจัด ผู้หญิงขับครับพี่น้องคันนี้ <laughs> แจ๋ว ใจเย็นโลเป้ ไปไป โอ้สูงมากเลยนะพี่น้อง เบาได้เบาครับ แหมมือนิ่งซะด้วยครับผู้หญิงเนี่ย แจ๋ว โอ้มือนิ่มมากครับ นี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปชมตอนอัดครับ รอเจ้าของนาครับพี่น้อง ไปตามเจ้าของนาก่อนครับนายหน้าไม่รู้จักนา <laughs> เอาอีกขั้นนี้มาลงอยู่บ้านประดูป่ะ โอ้ ไม่ได้ตามไปดูครับ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูอีกคันนะพี่น้องนะ มาถึงวันไหนครับ วันที่สามสิบ ใช่ไหม เอามาอีกคันครับพี่น้อง แต่ยังไม่รู้ว่าอีกคันนี้โฉมหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวติดตามครับผม เดี๋ยวผมไป ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันครับ ทีมงานผู้ใหญ่เล็กฟางอัด จากจังหวัดนครปฐม ไอ้คันนี้ก็ต่ออู่นี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวคนละอู่เหรอ อ๋อ คนละอู่นะ คันนี้ของเป็นของอ่าออสเจริญการช่างครับผม
ไม่รู้ไอ้คันมันเขาต่อที่ไหนไปซื้อมา
อ๋อ ไปซื้อมา อ๋อ แต่ก็เท่ากันขนาดนี้ ใช่ไหมครับ
เล็กว่า
ตัวเดินเท่ากัน เครื่องก็จอห์นเดียร์เหมือนกัน
ครับเครื่องยนต์เดียว
อืม แจ๋วเลย วันหนึ่งนี่หมดน้ำมันกี่ถัง เคยเคยเคยนับดูไหมครับ
เป็น
ประมาณสี่ อัดภาคอีสานกับภาคอ่าทางภาคกลางนี่ฝั่งในอัดสบายกว่า ภาคกลางเนาะ นาใหญ่ๆด้วยเนาะ
ใช่ นาใหญ่กว่า
<laughs> นาใหญ่เนาะ แถวนี้นาก็เล็กๆครับ
ทำนาก็
คันนาก็สูง <laughs> โอ้ผู้หญิงขับได้ขนาดนี้นิ่มมากเลยนะ แจ๋ว ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย <laughs> มองไม่ออกนะนี่อยู่ใน อยู่ในหมวก แจ๋วครับ ก็สาวเจียนก็ขับอ่าล้อยาง คนเดียว โอ้โห แบ่งกันสามทีมครับพี่น้อง โอ้แจ๋วเลย ก็ยังรอเจ้าของนาอยู่ครับ ยังก็ ผมมีธุระไปต่อนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมตอนอัดกันครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็ขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่ง subscribe ให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ